โอเคเอาเลยวันนี้คณะของเราจะมาถ้ำถมอรัตน์วิทางมาคือต้องมา วัดถ้ำหนองสแกสีต้องมาตรงนี้ แล้วก็เข้าไปเจ็ดร้อยเมตร บริไทยเจ็ดร้อยเมตร วันนี้มาสำรวจเส้นทางก่อน ก่อนที่จะพาชาวคณะมาลุยจริงๆนี่มาตั้งจิตอธิษฐานก่อนว่าเป็นยังไง มาสำรวจว่ารถบัสใหญ่จะเข้าได้ไหมเอ่ย คิดว่าได้เนาะความสูงผ่านเจอต้นมะขาม
สบาย
<laughs> ต้นมะขามไม่เป็นไรแต่อย่าเจอเสาไฟฟ้ากันแล้วกัน เป็นถ้ำที่เป็นวัดและเป็นถ้ำที่ตกสำรวจว่างั้นเถอะ เพราะว่าวัดอื่นๆนั้นเขาสำรวจไปหมดแล้ววัดนี้ยังไม่ได้ไม่ได้รับการสำรวจอย่างจริงจัง เนี่ย เขาถมอรัตน์ถ้ำถมอรัตน์เป็นที่เก็บศพของเจ้าเมือง ศรีเทพสมัยโบราณ เก็บศพด้านในเก็บศพพวกกษัตริย์พวกเจ้าเมืองด้านใน นะจากเมืองศรีเทพมาเก็บที่นี่ เก็บไว้ในถ้ำข้างบน มีพระพุทธรูป กับพระโพธิสัตว์สิบเอ็ดองค์ไม่น่าจะเข้าได้นะเข้าได้ไหมเนี่ยรถบัสใหญ่ ไหวเนาะน่าจะได้
อืมมันจะมันจะไม่พ้นตรงนี้ เพราะตรงนี้มัน เจ็ดร้อยเมตร เดินเอา
นั่นแหละมีเมนมีอะไร
ไม่ก็รถกระบะชาวบ้าน
นั่นแหละดูหินให้ดีดูหินข้างบนนี่ถ้ำถมอรัตน์ อ้าว ได้แค่ดูนะได้แค่ดู มันเป็นอย่างเงี้ยทางเดินขึ้น นั่นคือหินที่เราเห็น ชะเง้อออกมา
อ๋อเย็นนี่งอกมา
หินงอก เนี่ย
เหมือนประตูถ้ำ
อ้อย ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้ำอยู่ด้านไหนแต่อยู่ด้านบนน่ะเขาว่าอยู่ด้านบนก็ด้านบนตามต้องไปเห็นกับตา วันนี้มาสำรวจเส้นทางก่อน ก่อนที่จะมาจริง น้ำต้องสองขวด น้ำต้องพกติดตัวเหมือนลูกเสือเหมือนเข้าค่าย
สองลิตร
ต้องดื่มให้เต็มที่แล้วก็พกอีกสองขวด ขำไม่คนที่มาขโมยตัดมันไปอยู่ได้ยังไงต้องตัดเป็นวันนะถึงจะตัดได้ตัดเศียรพระเนี่ย
ชาวบ้านปีนเขาเก่ง
นี่อ้อยตัดเรียบร้อยแล้วยังไม่ได้เผาตัดแล้ว นี่คือเส้นทาง วันนี้วันที่ยี่สิบสามกุมภา เริ่มจะเข้าหน้าแล้ง ก็แห้งๆกันแล้ว เข้าได้รถบัสน่าจะเข้าได้อยู่เบียดเบียดหน่อย แต่อย่ามีสวนกันนะสวนไม่ได้เลย ข้อดีที่นี่คือว่าทางวัดสร้างห้องน้ำใหม่ ทางวัดสร้างห้องน้ำใหม่ก็คืออาบน้ำได้ปีนเขาเสร็จอาบน้ำได้
ถึงนี่แต่เช้ามืดขึ้นแต่ตีห้า
โอ้นี่นี่ร่องน้ำระวัง
ตรงนี้ได้
ตรงไปเลยตรงไปเลย ตรงไปอีก
แต่
รถบัสจอดข้างนอกใช่
ต้องจอดข้างนอก
สงสัยไฟไหม้ สงสัยเผาอะไรหรือเปล่า <coughs> นี่ ดูดินแต่โบราณดินแดงดินพวกนี้ปลูกอะไรก็ขึ้นงาม แต่เวลาแล้งก็แล้งจริงไม่เก็บน้ำสักเท่าไหร่ดินพวกนี้ เห็นยอดเขาไหมเอ่ยหินใหญ่ๆเห็นไหมเด่นมากเลย
ไม่น่าเชื่อว่าตั้งอยู่ได้เลยนะคะแผ่น
นี่แหละคือความอัศจรรย์
แผ่นหินตั้งอยู่
นี่คือความอัศจรรย์
เป็นแผ่นเลยนะคะตั้งอยู่อะ เนี่ย แอน
วัดอยู่ข้างนอกนี่ทางขึ้นอยู่ขวามือที่เราเห็นนั่นแหละ ขึ้นแล้วก็ไปขึ้นตามสันเขาเข้าไปครับเนี่ยใช่
เป็นบันได
อ่าอยู่ไปเลี้ยวไปทางซ้ายก่อนนะ
จะจะจะขึ้นยากหน่อย
ใช่เนี่ยต้องไปแบบนี้แหละ
ตามโขดหิน ไปตามโขดหิน
ดูหินยอดหินนี่ดี
มีหินอย่างนี้ยังปีนง่าย ขณะนี้เราอยู่ที่ เขา ขณะนี้เรามายัง วัดเขาถมอรัตน์ อยู่อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
เดี๋ยวโยม ขับรถไปตรงวัดไม่เชื่อ ไปถามไปมีพระไปขอเบอร์โทรชื่อไว้เดี๋ยวพระอาจารย์จะได้สลังที่เขาให้พระอาจารย์จะถ่ายนี่เรา วัดไม่เชื่อแต่มีพระวันก่อนมามีพระอีกสององค์ไม่ได้ถามชื่อไว้ขอเบอร์โทรไว้ เดี๋ยวพระอาจารย์บรรยายเอง บรรยายอยู่หรือเปล่า บรรยายอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
ภาพที่เห็นนี้คือ ยอดของเขาถมอรัตน์ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ถมอรัตน์เนี่ย ถมอเนี่ยเป็นคำภาษาเขมรภาษาเขมรเรียกว่าถมอแปลว่าหินรัตคือรัตนะแปลว่า ภูเขา หินที่มีของมีค่าซ่อนอยู่ นะภูเขาหินที่มีของมีค่าซุกซ่อนอยู่ ของมีค่าเนี่ยที่นี่ไม่ได้หมายถึงแก้วแหวนเงินทองแต่หมายถึงพระพุทธรูป โบราณเป็นพระพุทธรูปและพระโพธิสัตว์สิบเอ็ดองค์ตอนหลังถูกตัดเศียรไปแล้ว เนี่ยอยู่บนนู้นยอดเขาถ้ำถมอรัตน์น่าสนใจมากน่าศึกษาน่าพิชิต เพราะว่ายังไม่ได้รับการสำรวจอย่างละเอียดนะมีคนมาพิชิตมาเดินมาพิสูจน์มาสำรวจแค่ไม่กี่คนเท่านั้นเอง เนี่ยวันนี้เรามาก่อนเพื่อมาสำรวจเส้นทางวันหลังจะพาคณะมา มาตะลุยถ้ำถมอรัตน์ นี่ ยอดเขานี้เป็นอย่างนี้ มองไกลๆเหมือนอีแรงจะงอยถ้ำแปลกมากวันหลังจะมากัน ใครดูคลิปนี้แล้วอยากมาก่อนก็ได้ ถ้ำถมอรัตน์ ขึ้นยากพอสมควร มีพุทธรูปโบราณอยู่ในนั้น พระพุทธรูปโบราณ ยุค ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ปี หนึ่งพันสามร้อย ปี มีถ้ำอยู่บนนู้น เขาถมอรัตน์หรือถ้ำถมอรัตน์ วันหลังจะจัดธรรมยาตราพิชิตเขาถมอรัตน์กัน นี่คือภูเขาหินที่เป็นยอดเขาถมอรัตน์ ถมอแปลว่าหินภาษาเขมรเรียกว่าถมอรัตคือรัตนะ แปลว่าภูเขาหิน หรือว่าถ้ำ หินที่มีค่า ก็คือมีพระพุทธรูป โบราณอยู่สิบเอ็ดองค์ อายุก็พันกว่าปีตอนหลังถูกตัดเศียรไป ตามจับตัวได้ ตอนนี้พระพุทธรูปเหล่านั้นเศียรพระพุทธรูปเหล่านั้นอยู่ในกรุงเทพอยู่ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกรุงเทพ แต่ต้นเดิมมาอยู่ที่เนี่ยที่นี่ได้รับการยกย่องว่าเป็นอชันต้าเมืองไทย นะเพราะมีลักษณะคล้ายถ้ำอชันต้าที่อินเดีย โดยเฉพาะพุทธรูปที่แกะสลักนั้นก็ศิลปะแนวแนวนั้น นะ เราไม่มีเงินไปอินเดียก็มาที่นี่แทนเสียค่ารถไม่กี่บาทแชร์แชร์กันหน่อยก็มาเที่ยวได้ พิชิตถ้ำถมอรัตน์น่าสนใจมากเพราะบริสุทธิ์มากไม่มีถนนทางไม่มีทางเดินมีแต่ทาง เอ่อเดินโบราณที่เขาเดินกันเอง นะไม่มีทางเดินแท้ๆที่ เดินอย่างเป็นทางการ มาคราวที่แล้วเดินแล้วก็หลงทางกันเนี่ย หรือบางคนต้องจ้างมัคคุเทศก์นำทาง นะ มากันเองก็ได้ถ้ำอยู่ข้างบนก็ว่าอย่างนั้นไม่รู้เหมือนกันขึ้นด้านไหน วันนี้มาวันนี้ไม่มีคนสักคนไม่รู้หายไปไหนหมด นะก็มาสำรวจมาดูเส้นทางไว้ก่อนเดี๋ยววันดีคืนดีจะมาอีกรอบหนึ่ง ถ้ำถมอรัตน์ ศรีเทพ เพชรบูรณ์ เมื่อมาอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพแล้วอย่าลืมมาที่นี่ เมื่ออยู่บนเขาคลังนอกให้หันมาทางทิศตะวันตก จะเห็นเขาถมอรัตน์นี้ชัดเจนมากสวยประมาณระยะทางประมาณสิบห้ากิโล ระยะทางประมาณสิบห้ากิโลจากจากเขาคลังนอกนะ สมัยก่อนถือว่าไม่ไกล เดินได้คนโบราณเดินได้แต่สมัยต่อมาถือว่าไกลแต่สมัยนี้ไม่ไกลแล้วเพราะว่าสมัยนี้เราเดินทางรถยนต์แค่ยี่สิบนาทีก็ถึงละ เดี๋ยวนี้ยี่สิบนาทีรถไม่ติดไม่มีไฟแดงมีไฟแดงที่เดียวตอนสี่แยกนอกนั้นก็สบายไม่รถไม่ติด ถ้านับทางถนนก็ประมาณยี่สิบกิโลนะประมาณยี่สิบกิโลวิ่งเข้ามา ถือว่าไม่ไกลนะรถไม่ติด ใครอยากพิสูจน์ความเป็นหนุ่มเป็นชายเป็นหนุ่มเป็นสาวก็มาได้เขาต่างๆของเมืองไทยส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ได้รับการพัฒนาและมีถนนหนทางเรียบร้อยเช่นเขาคิชกูฏ เขาคิชกูฏหรือว่า เขาวงพระจันทร์อะไรประมาณเนี้ยเขาวงพระจันทร์ลพบุรีเนี่ยมีทางขึ้นแล้วหรือว่าเขาหนอนครสวรรค์ แต่ถ้ำถมอรัตน์นี่ยังไม่รับการบูรณะและพัฒนา ยังคงสภาพเดิมๆใครอยาก สัมผัสบรรยากาศแห่งความมันมาได้ ถ้ำถมอรัตน์ ถ้ำฉายาคือถ้ำอชันต้าเมืองไทย อ่าเก่ามากเก่าที่สุดของของประเทศเท่าที่ค้นได้เลย ที่ถ้ำถมอรัตน์พระพุทธรูปและศิลปะโบราณของเก่ามากรวมทั้งเขาคลังนอกของ ของศรีเทพนั้นน่ะ ก็เก่ามากอายุประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ปีสุโขทัยเพิ่งจะแปดร้อยปีอันนี้ หนึ่งพันสามร้อย ปี นะเมื่อมาเที่ยวศรีเทพแล้วก็อย่าลืม เลยมาที่ ถ้ำถมอรัตน์ด้วย ทางมาสะดวกถ้ามาไม่ถูกถามชาวบ้าน ชาวบ้านแถวนี้คิดว่าเขาใหญ่เขาใหญ่ ถ้ำถมอรัตน์เขาถมอรัตน์มาได้มี ห้องน้ำห้องส้วมพร้อมใครจะปีนเขาเสร็จก่อนกลับบ้านอาบน้ำได้ น้ำสะอาดมากนะไว้บริการประชาชนนักท่องเที่ยวนักปีนเขา นะการปีนเขานั้นอย่าให้เลยบ่ายสองถ้าเลยบ่ายสองแล้วลงไม่ทัน อย่างช้าสุดคือบ่ายสองต้องปีนแล้ว ถ้าปีนตอนเช้าได้ก็ดีแล้วก็เตรียมน้ำไว้สองขวดที่นี่ไม่มีร้านค้าเลยเพราะฉะนั้นใครจะปีนเขาปีนอะไรต้องเตรียมน้ำเตรียมอะไรมาให้หมดเตรียมมาเอง ไม่งั้น ไม่มีขาย ซื้อจากข้างนอกมาจากร้านข้างนอกเข้ามา แล้วก็หอบขึ้นไปทำเบือนลูกเสือเข้าค่ายพักแรม ถ้ำถมอรัตน์ มองเห็นจากที่ไกล ถนนสายสองหนึ่งอ่ะมองเห็นจากที่ไกลโดดๆเลยอยู่ห่างถนนใหญ่แค่ไม่กี่กิโลถ้ำถมอรัตน์ ดูอีกรอบหนึ่งก่อนกลับ นี่ยอดเขาถมอรัตน์ คล้ายๆเขาคิชกูฏอินเดีย เป็นหินแท้ๆเลยเนี่ยถมอรัตน์ อันนี้ เป็นบริเวณ ศาลาของวัดอะไรไม่รู้อยู่ในบริเวณเขาถมอรัตน์ด้านล่างเป็นที่จอดรถนะ วัดอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ เนี่ยเป็นที่จอดรถเราจะขึ้นถ้ำถมอรัตน์เขาถมอรัตน์ต้องที่มาเอารถมาจอดที่นี่ แล้วก็เดินขึ้นไปทางนู้นนะทางขึ้นจริงๆอยู่ด้านนู้น จะมีทางขึ้นเป็นแนวเก่า แล้วก็ไต่เขาอ้อมอ้อมไปนิดหนึ่ง นี่คือห้องน้ำห้องส้วมมีหลายแห่งมีหลายมีหลายหลายที่ แล้วก็ ขึ้นไปด้านบน นี่คือเขาถมอรัตน์ นี่ยอดเขาละ ยอดของเขาถมอรัตน์ ฉายาคือถ้ำอชันต้าเมืองไทย ไม่แน่ใจว่าตรงนี้หรือเปล่าที่เป็นปากถ้ำ คิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้ ที่เป็นปากถ้ำเนี่ย การเดินนั้นไม่ได้เดินตรงขึ้นตรงๆเดินขึ้นทางขวามือของเรา เดินขึ้นทางขวามือแล้วก็ปีนตามไต่ไต่สันเขาขึ้นไป นี่คือยอด เหมือนนกอีแรงมองไกลๆเหมือนต้นไม้แต่จริงๆมันคือ เอ่อจริงๆมันคือหิน มองจากไกลๆเหมือนต้นไม้ถ้ำถมอรัตน์การปีนถ้ำถมอรัตน์หรือเขาถมอรัตน์นั้นต้องปีนในหน้า หน้าหนาวแล้วก็หน้าแล้งจะดี ขึ้นหน้าฝนไม่ค่อยดี มันลื่นแล้วกลัวฝนตก แล้วกลัวงูนะ ที่เห็นนี่คือ ตีนเขา ตีนเขาหรือเชิงเขา ภาษาไทยเรียกว่าตีนเขา ภาษาเขมรเรียกว่าเชิงเขา เชิงไม่คำภาษาเขมรนะก็แปลว่าตีนนั่นแหละ <laughs> ตีนเขาบางคนบอกว่าไม่สุภาพ ใช้ว่าเชิงเขาเชิงเขาก็แปลว่าตีนเหมือนกันเป็นคำภาษาเขมรเป็นคำระดับเดียวกันก็ไม่สุภาพเหมือนกันแหละ <laughs> ของถ้ำถมอรัตน์หรือเขาถมอรัตน์นี่ให้ดูยอดแหลม ยอดแหลม เกือบเหมือนลิงคบรรพตที่ที่จำปาสักปากเซเลยนั่นน่ะเกือบเหมือนเกือบเหมือน อ่านี่เป็นหินแต่หินนี้มองไปไกลเหมือนเขาคิชกูฏมันป่าอีแรงกัน เนี่ย แล้วด้านบนนั้นน่ะเป็นที่เก็บ พระพุทธรูปและพระโพธิสัตว์เป็นที่แกะสลักพระพุทธรูปและโพธิสัตว์สิบเอ็ดองค์ตอนหลังโดนตัดเศียรไปหลายองค์เหมือนกันเหลือแต่รูปองค์พระ มีถ้ำอยู่เรียกว่าถ้ำถมอรัตน์ วันหลังเดี๋ยวจะมา พิสูจน์ จะปีนขึ้นไปนมัสการ พระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์เหล่านั้นบนยอดเขานู้น ดูตรงนี้เหมือนไม่ไกล แต่การเดินขึ้นนั้นต้องเดินอ้อม เนี่ยเป็นเขาที่ตกสำรวจมากันเถอะคือนักโบราณคดียังไม่มาสำรวจจริงๆจังๆ คนทั่วไปก็ไม่ค่อยจะมากัน ไม่เหมือนเขาคิชกูฏเขาวงพระจันทร์อะไรเนี่ยคนขึ้นจนโอ้โหทะลุปลุกโปร่งจริงๆแล้วดูลักษณะแล้วภูเขาลูกเนี่ยเตี้ยกว่าเขาวงพระจันทร์ที่ลพบุรี และเตี้ยกว่าคิชกูฏที่จันทบุรี แต่ว่ายังขาดผู้นำอาจจะขาดพระอาจารย์ที่เก่งๆนำทางก็เลยยังไม่ไม่พัฒนาไปไม่ถึงไหน แต่คิดว่าอนาคตเดี๋ยวเดี๋ยวคงจะมีพระอาจารย์เก่งๆมานำทางขึ้นไปแน่นอน น่าสนใจมาก มีประวัติความเป็นมาเป็นพันปี สมัยก่อนเนี่ยเป็นที่เก็บศพเจ้าเมืองเจ้าเมืองศรีเทพตายแล้วเอามาเก็บศพบนนี้เก็บด้านในแล้วด้านนอกตรงป่าถ้ำอ่ะเขาแกะสลักเป็นพระพุทธรูปและพระโพธิสัตว์ เพื่อให้ท่านขึ้นสวรรค์นะ ต่อมาพอเมืองนี้มันร้างอ่าก็โดนพวกนักหัวขโมยมาขุด มาขุดเอาศพไปบ้างเอาของมีค่าในศพไปบ้าง เนี่ย ต่อมาก็พระพุทธองค์ใหญ่ยังโดนตัดเศียรเลยเมื่อไม่นานเองโดนตัด โดยราชาไหมไทยแหละครับราชาไหมไทย รับซื้อจากตำรวจแถวนี้แหละว่าตำรวจแถวเนี้ยเป็นคนเสนอขายให้เขา เจ้าหน้าที่ขึ้นไปตัด ต้องนับถือไอ้พวกขึ้นไปตัดเลยว่ามันเก่งมันพยายามแล้วมันขึ้นไปตัดได้โอ้ แค่เราปีนอย่างเดียวก็เกือบเป็นลมแล้ว แล้วก็ตอนนี้เศียรพระก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติกรุงเทพ อยู่กับใกล้ๆสนามหลวงแหละอย่าไปดูเศียรพระ องค์พระอยู่บนเนี้ยองค์พระเนี่ยข้างบนเป็นถ้ำถมอรัตน์ วันหลังจะมาพิชิตเขาลูกนี้กัน ด้านล่าง ไม่รู้เป็นอะไรน่าจะเป็นบ้านคนเป็นเป็นใกล้น่าจะเป็นวัดแต่ว่าวัดก็ไม่เชิง แต่สร้างเหมือนวัดนะ ก่อนเข้ามาก็มีวัดอยู่แล้ววัดถ้ำสแกสีอะไรนี่แหละ ไม่รู้เป็นวัดเดียวกันหรือเปล่ามันเนื้อที่ติดกัน แล้วก็มีสิ่งก่อสร้างคล้ายๆวัดเหมือนวัด มีห้องน้ำพร้อมมาได้มาปีนได้มีห้องน้ำห้องส้วมพร้อม มีต้นโพนะมีต้นโพ มาไม่ยาก มาที่สี่แยกศรีเทพแล้วก็ถามเขาอีกทีหนึ่ง นี่ ชอบด้านบน ตรงกลางนี่อะไรไม่รู้เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆหน่อย ตรงนี้น่าจะเป็นป่าทางเข้าถ้ำ นี่คือ ยอดเขาถมอรัตน์ เป็นหิน ที่เป็นแท่ง สำคัญมาก ถมอรัตน์ น่าจะเป็นหินแท่งก้อนนี้ ชื่อว่าถมอรัตน์ถมอแปลว่าหิน รัตน์คือรัตนะ หินที่มีค่าหินที่สำคัญหินที่ศักดิ์สิทธิ์ ดูแล้วเหมือนพระพุทธฉาย นะมองไกลๆเหมือนพระพุทธฉายแฮะ มีสีแดงๆเหมือนพระพุทธเจ้าเหมือนเงาพระพุทธเจ้าดูดีๆเดี๋ยวเราต้องซูมใหม่ละ มองไกลๆเหมือนพระพุทธฉายเลย โอเคเห็นไหมเอ่ย เหมือนพระพุทธฉายสระบุรีเลยพระพุทธฉายคือเงาพระพุทธเจ้า มองเนี่ยเป็นสีแดงๆเป็นพระพุทธฉายโอ้ คิดได้ยังไงเนี่ย คิดได้ยังไง มองจากตรงนี้ไปอ่ะเหมือนพระพุทธฉายสระบุรีเป็น สีแดงๆหินเป็นสีแดงๆ เป็นเงาพระพุทธเจ้าเหมือนเอ่อที่ หลวงพ่อเขียนสมัยหลวงพ่อเขียนมีชีวิตอยู่ท่านก็ทำเป็นพระพุทธฉายเหมือนกัน ที่เขาคิชกูฏจันทบุรีอ่ะก็เป็นพระพุทธฉายเหมือนกัน จินตนาการว่าเป็นเป็นเงาพระพุทธเจ้าก็แล้วกัน เดี๋ยววันหลังจะมาพิชิตใหม่ยังกำหนดวันไม่ได้หาวันเหมาะสมเดี๋ยวจะพาคณะมาพิชิตถ้ำถมอรัตน์เขาถมอรัตน์ ใครได้ทราบข่าวนี้แล้วเตรียมตัวอยากมาก็เตรียมตัวเพราะเขาลูกนี้ยังบริสุทธิ์อยู่ยังไม่มีทางขึ้นอย่างถาวรยังไม่มีบันไดขึ้นไป ที่นี่คือศูนย์ปฏิบัติธรรม ศรีอริยเมตไตร มีพระศรีอานเป็นพระประธานอยู่นี่ แน่ ด้านข้างๆก็น่าจะเป็นพุทธรูปโบราณยุค วิทวารวดี เป็นสร้างใหม่แต่สร้างแบบสมัยทวารวดี เพราะที่นี่นั้นสร้างมานานแต่สมัยทวารวดีนั่นแหละ เป็นพุทธรูปปางวิตกมุทาปางแสดงธรรมองค์ข้างๆอ่ะ องค์องค์ดำๆอ่ะ ปางอย่างนี้แหละที่ค้นพบที่ เอ่อปราสาทเขาคลังนอกศรีเทพองค์เล็ก มีเหลือองค์เดียวนอกนั้นโดนขุดไปหมด เนี่ยเป็นพระศรีอริยเมตไตร วิหารนี้ก็สถานที่ปฏิบัติธรรมศูนย์ศรีอริยเมตไตรเป็นที่ของฆราวาส เป็นที่ของชาวบ้านไม่ใช่วัดนึกว่าเป็นวันวัดก่อนเข้ามาถึงตรงนี้จะเป็นวัด อยู่ขวามือ อันนี้ด้านซ้ายมือก็จะเป็นเขาลูกเล็กๆด้านซ้ายมือเป็นเขาลูกเล็กๆเป็นทางที่จะไป ขึ้นถ้ำถมอรัตน์ขึ้นเขาถมอรัตน์เป็นเขาลูกเล็กๆนี่ใกล้ๆกัน เขาลูกเล็กๆ แล้วก็เลี้ยวมาทางนี้ เนี่ยนี่ห้องน้ำห้องส้วมห้องน้ำห้องน้ำ ตรงนี้คือเขาถมอรัตน์นี่ต้นไม้นี่บัง ต้นไม้บัง เป็นเขาถมอรัตน์ เดี๋ยวจะให้ดูนี่ นี่คือด้านตรงกันข้ามกับ ศาลาปฏิบัติธรรมศรีอเมตไตรก็เป็น ยอดเขาถมอรัตน์ที่เห็นเนี่ย แหลม เนี่ย เป็นที่คฤหัสถ์เป็นที่เอกชนนะไม่ใช่วัดนึกว่าเป็นวัดแต่สร้างเหมือนวัด เพราะว่าสถานที่ปฏิบัติธรรมศรีอริยเมตไตรถาม คนเฝ้าเขาบอกอย่างนั้นเป็นที่เอกชนเป็นที่ส่วนตัวว่างั้น แต่วัดอยู่ข้างหน้าก่อนเข้ามาเป็นวัดอันนี้เป็นที่เอกชนที่ส่วนตัว สถานปฏิบัติธรรมศรีอริยเมตไตร นี่ นี่คือ สถานปฏิบัติธรรมศรีอริยเมตไตร อยู่ตรงตีนเขาเชิงเขา ถมอรัตน์นะก่อนขึ้น เป็นที่เอกชนที่ส่วนตัว ดูธงพระศรีอริยเมตไตรให้ดีเนี่ยธงข้างบนแปลกๆ ด้านหน้าเป็นพระศรีอริยเมตไตรด้านข้างก็เป็น พระพุทธรูปปางวิตกมุทาปางแสดงธรรม ในยุคอินเดียโบราณนะยุคโบราณใช้ปางเนี่ยดูให้ดีนะเนี่ยปางเนี่ยปางนี้ขุดขุดขุด ขุดค้นพบเจอที่ เขาคลังนอกองค์เดียวองค์เล็กๆเหลือองค์เดียวนอกนั้นหายไปหมดแล้ว ปัจจุบันอยู่ในกรุงเทพอยู่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติกรุงเทพปางเนี่ยปางวิตกมุทาปางแสดงธรรมองค์ดำๆนะองค์ดำๆนะ ไม่ใช่ไม่ใช่องค์ทององค์ทองนั่นคือพระศรีอริยเมตไตร สถานปฏิบัติธรรมศรีอริยเมตไตรอยู่เชิงเขาถมอรัตน์ ภาพที่เห็นนี้คือ เอ่อเป็นภาพของศูนย์ปฏิบัติธรรม ศรีอริยเมตไตรอยู่ตีนเขาหรือเชิงเขาถมอรัตน์ อุทยานศรีเทพเพชรบูรณ์ ลักษณะสิ่งก่อสร้างนั้นเปรียบเหมือนวัดก็เลยเข้าใจว่าเป็นวัดจริงๆไม่ใช่ เป็น ศูนย์ปฏิบัติธรรมศรีอริยเมตไตรมีพระศรีอริยเมตไตรเป็นประธานเท่านั้นเขาสร้างพระศรีอริยเมตไตรเป็นประธาน มีห้องน้ำห้องส้วมพร้อม ข้างๆก็เป็นบ้านคนเป็นสวนด้วยสวนไร่นาเป็นบ้านคนเขาทำไร่ทำนากันทำไร่ทำไร่เป็นหลัก ด้านบนนั่นคือยอดของเขาถมอรัตน์หรือถ้ำถมอรัตน์อันโด่งดัง อันโด่งดังนี่ดูให้ดี เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ วันนี้ได้บุกมาถึงที่แล้วก็ขอถ่ายรูปซะหน่อย เป็นบุญตาซะเลย นี่ยอดเขาถมอรัตน์เป็นปุ่มๆสวย เดี๋ยววันหลังจะพาคณะมาพิชิตยอดเขาลูกนี้กัน ส่วนเขาถมอรัตน์มีความเป็นมาอย่างไรนะดูทางเน็ตได้ดูทางเน็ตดูรายละเอียดทางเน็ตได้ นะเขาลูกเนี่ย มองไกลๆจากด้านข้างเหมือนนกอินทรีเหมือนนกอีแรง มองมองไกลๆรู้เหมือนต้นไม้แต่พอใกล้ๆเป็นเป็นหินเหมือนอีแรงแต่พอไม่ใกล้ก็เป็นอีกแบบเนี้ยอย่างที่เห็นเนี่ย ข้างบนมีถ้ำมีรูปสลักพุทธรูปอยู่ด้วย เขาถมอรัตน์ยอดเขาถมอรัตน์มองดีๆตรงนี้จะมีลักษณะคล้ายๆกับ พระพุทธฉาย สระบุรี ดูดีๆตรงนี้เหมือนพระพุทธฉายนะ มีสีแดงๆลักษณะคล้ายพระพุทธฉายสระบุรีเหมือนกันมาก นี่คือยอดเขาถมอรัตน์ที่เป็นหิน ถ่ายจากสถานปฏิบัติธรรมศรีเมตไตร อำเภอศรีเทพ เพชรบูรณ์ ถ้ำถมอรัตน์หรือเขาถมอรัตน์มีความสำคัญอย่างไรนั้นดูทางเน็ตเอาเองแล้วกัน ข้อมูลหาไม่ยาก วันนี้จะนำคลิปมาให้ดู เขาลูกนี้มองด้วยตาเนี่ยมองเห็นเหมือน พระพุทธฉายเนี่ยที่เห็นเนี่ยยอดเขาสุดเลยแหละ โดเดเลยนี่ยอดบนสุดเลยมองจากนี้ เหมือนพระพุทธฉายเดี๋ยววันหลังจะพาหมู่คณะพาชาวคณะมาพิชิตเขาลูกนี้ ใครสนใจเตรียมตัวได้ ใครสนใจจะพิชิตยอดเขาลูกนี้มาได้นี่ ซูมให้ดูใกล้ๆหน่อย ว่าเป็นอย่างไรเขาถมอรัตน์ เนี่ยอ้าวซูมต่ออีก ยอดเขาลูกนี้เป็นอย่างนี้ นี่คือยอดเขาถมอรัตน์ อำเภอศรีเทพเพชรบูรณ์ ถ่ายจากสถานปฏิบัติธรรมศรีเมตไตรที่นี่หมาดุนะจ๊ะบอกไว้ก่อน หมาจะกัดเอา <coughs> หมาจะกัดเอาระวังหน่อย หมดเวลาแล้วรถมารับแล้วไปแล้วนะ